กราบสวัสดีน้องชาว biker ทุกคนด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมโฟกในช่อง KapokBike Channel อีกเช่นเคยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้จะมาลองทดสอบไมค์นะฮะว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะ ไมค์ที่ผมใช้ก็เป็นไมค์ BO-YA นะครับ BO-YA ก๊อปนะก๊อปเจ็ด เอ <laughs> ตัวกล้องเนี่ยยังไม่ได้เอาไปทำการต่อไมค์ใดๆนะครับผมแค่เอาตัวไมค์เนี่ยเสียบกับโทรศัพท์นะครับผม แล้วก็ บันทึกเสียงผ่านโทรศัพท์ตั้งหากนะฮะส่วนกล้องก็ถ่ายให้เป็นปกติไป แต่ก็คือบันทึกการถ่ายพร้อมๆกันแหละเราค่อยมาตัดใส่ให้มันตรงกันอีกทีหนึ่ง ประเด็นที่เอามาลองเนี่ยคืออยากจะรู้ว่าถ้าผมขับด้วยความเร็วสูงๆแล้วเนี่ยลมจะเข้าไมค์เยอะหรือเปล่านะครับแล้วก็จะได้ยินเสียงผมไหมเวลาผมพูดนะครับผม เพื่อปรับตำแหน่งไมค์นะหาจุดที่ว่าวางไมค์แล้วมันจะได้ยินเสียงผมชัดขึ้นอะไรประมาณนี้ ความเร็วที่ใช้ก็ไม่มากนะฮะประมาณหนึ่งร้อยถ้วนๆมั้ง ต้องใช้คำว่ามั้งแหละเพราะมองไม่เห็น <laughs> ก่อนอื่นจะมาพูดเรื่องข้อเสียของเจ้ากล้องตัวนี้ก่อนนะคือผมรู้สึกว่า ภาพขอบขอบมันอะคือขอบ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 นอกกล้องเนี่ย มันมันค่อนข้างจะดูรีบๆผอมๆนะคือภาพอะไรก็ตามที่ไปอยู่ขอบๆแล้วเนี่ยมันจะดู รีบๆผอมๆอ่ะ นั่นแหละก็ก็ผอมๆอ่ะไม่รู้จะพูดยังไงก็ผอมๆอ่ะ แต่ประเด็นที่ต้องเปลี่ยนมาก็เพราะว่า เจ้ากล้องตัวนี้เนี่ยมันสามารถเอาไปแปลงต่อไมค์ได้นะ คือแปลงรูเสียบไมค์เลยอะเสียบไมค์เล็กๆเข้าไปเลยจบทีเดียวอะไรอย่างนี้ผมก็ โอเคแหละอะยอมอะ <laughs> ภาพนี้นิดหน่อยก็ปล่อยให้ท่านผู้ชมด่ากันไป ก็วันนี้เหมือนจะเป็นวันอาทิตย์นะฮะถนนก็จะโล่งๆหน่อยนะก็โอเคได้ ใช้ความเร็วในระดับหนึ่งนะครับเพื่อทดสอบเจ้าตัวไมค์ด้วยแล้วก็ทดสอบมุมกล้องด้วย เนี่ยตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมได้ยินเสียงผมหรือเปล่านะ หรือว่าได้ยินแต่เสียงลมอันนี้ผมก็ไม่รู้เลยนะฮะ เพราะว่าผมจะรู้อีกทีก็คือ ตอนที่ ตัดต่อ ก็คือตอนที่ไปดูไฟล์เสียงแล้วนั่นเองนะครับผม ตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเสียงลมกับเสียงผมอะไรมันดังกว่ากันนะ <laughs> ลมจะเข้าไมค์ไหมหรืออะไรไหมก็ไม่ทราบนะฮะไม่ทราบพร้อมท่านผู้ชมแหละอาจจะทราบก่อนนิดนึง ถ้าเกิดว่าเสียงผมดังกว่าเสียงลมคุณผู้ชมก็จะได้ดูคลิปนี้นะแต่ถ้าเสียงลมดังกว่าเสียงผมคลิปนี้ก็ไม่ได้ลงแค่นั้นเองครับผม <laughs> ความเร็วที่ใช้ตอนนี้ประมาณ ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบหน่อยๆนะฮะ ไม่ไม่เร็วมากนะเพราะว่ายังอยู่ในชุมชนเมืองนะเดี๋ยวเบรกไม่ทัน ก็สำหรับคลิปนี้ไม่ได้มาวัด top speed หรือว่าอะไรนะฮะ แค่มาขับให้ดูเฉยๆเพื่อทดสอบไมค์นะจ๊ะ คืออยากจะรู้ไงว่าไมค์มันโอเคไหมไงเพราะว่าอนาคตถ้าผมแปลงกล้องผมก็จะเอาไมค์ไว้ในจุดที่มันโอเคกับเสียงผมถูกต้องไหม เออก็อยากรู้ไว้ก่อนอะไรแบบนี้ แต่ว่าการต่อจากโทรศัพท์เนี่ยดูเหมือนว่าเหมือนจะมีข้อเสียนะคือรูแจ็คมันค่อนข้างหลวมนะครับเวลาเสียบเข้าไปแล้วเนี่ย หลวมเลยแหละค่อนข้างหลวมเลยแหละ ก็อาจจะทำให้เสียงที่ได้เนี่ยชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับหรืออาจจะขาดหายไปเลยท่านผู้ชมก็ไม่ได้ดูคลิปนี้แค่นั้นเองฮะ <laughs> อนาคตแปลงแน่ๆฮะต้องแปลง สายต่อไมค์เข้ากล้องนะแต่ตอนนี้ยังนะครับ ไม่ใช่ว่าผมไม่มีเวลาหรือไม่มีงบนะ แต่ช่างไม่มีเวลานะครับ เพราะว่าช่างเขาอย่างที่บอกนะครับผมว่า ช่างเขาทำเป็นอาชีพเสริมนะครับไม่ใช่อาชีพหลักนะ ช่างที่แปลงรูเสียบไมค์นะครับผมก็ต้องรอที่เวลาเขาว่างนะครับผมถึงจะไปจ้างเขาทำได้ถ้าเกิด พี่เขาว่างก็ค่อยเอาไปแปลงนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากฮะอยากบอกท่านผู้ชมว่าถึงจะเป็นวันอาทิตย์ผมก็ยังต้องไปทำงานนะครับผมงานห้างไม่ได้หยุดเสาร์อาทิตย์นะ ก็สำหรับใครที่ชอบหรือได้ยินเสียงผมชัดเจนเนี่ยก็กดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามกันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย